Hey guys, it's Kru First here. สวัสดีค่ะ นี่ Kru First นะคะ Right now, I'm getting ready to go to Pattaya. อ่าไปไหนคะ พัทยาเนาะ ก่อนไปเที่ยวหรือว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยนะคะ บางทีเราก็ต้องมาเช็คความเรียบร้อยกันสักนิดนึงนะคะว่า เอ you ล็อกบ้านแล้วหรือยัง เออ เอ๊ะ ล็อกหน้าต่างแล้วหรือยังอะปิดแอร์แล้วหรือยัง ปิดไฟแล้วหรือยัง ภาษาอังกฤษพูดยังไง ในคลิปนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเวลาจะบอกว่าทำอะไรแล้วหรือยังพูดยังไงนะคะ จริงๆมันก็มีหลายวิธีนะนักเรียนอ่ะวิธีหนึ่งเลยนะ ก็คือ have you จุดจุดจุดอ่ะ have you จุดจุดจุดเออยกตัวอย่างเช่น ล็อกบ้านแล้วหรือยังนะคะ ล็อกบ้านก็คือล็อกประตูนั่นเองนะคะ lock the doors lock the doors นะคะ ก็เวลาถามว่าล็อกบ้านแล้วหรือยัง have you locked the doors? Have you locked the doors? เออนะคะนี่ have you locked the doors? อือหือ No, not yet. ยังเลยดูสิคะประตูยังเปิดอาซาอยู่เลยนะ No, not yet. อ่าหรือจะบอกว่า เฮ้ย ล็อกหน้าต่างแล้วหรือยัง ล็อกหน้าต่างก็ lock the windows lock the windows อ่าล็อกหน้าต่างแล้วหรือยังก็ have you locked the windows? Have you locked the windows? ล็อกแล้วหรือยังไหนดูสิเออล็อกแล้วหรือยังเนาะอืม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  Have you locked the windows? Ta-da! Tick. Already already แปลว่าเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ มาดูกันดีกว่าว่าก่อนออกจากบ้านเรามาเช็คความเรียบร้อยอะไรอีกอ่ะหนีไม่พ้นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ถูกไหมคะนักเรียน เออนะคะ เวลาถามว่า เฮ้ย ปิดแอร์แล้วหรือยัง ปิดไฟแล้วหรือยังนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ turn off turn off เฮ้ย ปิดแอร์แล้วหรือยังจ้ะที่รัก ปิดแล้วหรือยัง พูดยังไง เออ Have you turned off the air conditioner? อ่า Have you turned off the air conditioner? Have you have you have you have you Already เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็ต่อไปเรื่องอะไรดีล่ะนะคะไฟไหมไฟนะคะที่รักขา darling ไฟพูดว่าอะไร the light the light ไฟนะคะ ปิดไฟแล้วหรือยังก็ Have you turned off the light? Have you turned off the light? อ่า turn off แล้วหรือยัง แน่นอนเลย no not yet ยังเลยจ้า นี่ยังเปิดจ้าอยู่เลยนะคะ No not yet ยังเลยค่ะ No not yet ก็อย่าลืมนะจ๊ะก่อนออกจากบ้านนะคะ เช็คกับคนรอบข้างสักนิดนึง เฮ้ย ปิดไฟแล้วหรือยัง อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเจอคู่กรณีหนึ่งคนน้องสาวคุณนั่นเองนะคะ Cash say hi Cash your room have you turned off the light?
Yeah, already.
Have you turned off the air conditioner?
Yeah, already.
Have you locked the door?
Oops, I forgot.
Oh no! Go lock the door now! ไปล็อกประตูได้เลยนะคะตอนนี้ Go now now chop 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 เร็วๆนะคะ ก็ that's it for today. See you guys later. เราไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย.